ดีเพื่อนๆ โอ้ยวันนี้กินข้าวจะบอกว่า เอ่อสะเดาฝรั่งทำเหตุ เพราะว่า เออไม่ว่าจะเป็นสะเดาไทยสะเดาฝรั่งนะ เวลาป้ากินน่ะ มันถ่ายท้อง วันนี้กินซะเยอะเลยอะ กินกระตำป่นปลาด้วยนะ <laughs> โหอย่างอร่อยเลยอะ กินว่าตอนกี่โมงเลิกงานมาก็ยังไม่ได้อาบน้ำเลยวันนี้หิว รีบมาทำแล้วก็กินข้าว ลูกก็ไปซื้อชูชิมาแล้วกินชูชิกับลูกไปทำกับข้าวไปด้วยกินไปด้วย พอตอนนี้อีกสิบห้านาทีสามทุ่ม ป้ากินข้าวเย็นเมื่อตอน เมื่อตอนสี่โมงครึ่งกว่าจะทำเสร็จกว่าจะอะไร เข้าห้องน้ำไปแล้วสามรอบเนี่ย <laughs> สะเดาฝรั่งทำเหตุเพื่อนๆ กินเยอะไปหน่อย แต่กินเยอะมากเลยวันเนี้ย มันอร่อยไงก็เลยกินเพลินไปเลยไง แต่ก็รู้ว่ากินทีไรมันต้องถ่ายท้องทุกทีไงเออ แต่มันไม่ได้ปวดท้องนะ คือมันอยากเข้าห้องน้ำก็เข้าแค่นั้นเอง สามรอบแล้วนะ บอกอู้ตายแล้วไม่น่าเลย จริงๆแล้วกินแค่ก้านสองก้านก็พออะไรเงี้ยสะเดาฝรั่งเนี่ยเก็บไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะ ปีนี้มันหิมะหมดไงมันจะออก มันจะออกใหม่แล้ว ก็เลย ยอดมันนะไม่ไม่มีดอกนะ ก็เลยไปรื้อไอ้ช่องแช่แข็งอะไปเห็น คือคือปีที่แล้วเนี่ย เก็บแล้วก็ลวกแล้วก็แพ็คแช่แข็งไว้ เอ้ายังเหลืออยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเออเดี๋ยวของใหม่จะออกแล้วก็เลยเอาเอาเอามาทำกินซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกว่าจะผัดใส่ปลากระป๋องเพื่อนๆ ผัดใส่ปลากระป๋องอร่อยมากเลยนะ ลวกก่อนนะแล้วค่อยมาผัด ยอดอ่อนๆมันที่เพิ่งออกมาน่ะ ยาวประมาณสักสองสามเซนน่ะอวบๆตูมๆหน่อยอ่ะเพิ่งเพิ่งเพิ่งจะแตกออกจากไอ้นั่นน่ะโหอร่อยมากเออเหมือนสะเดาไทยนะแต่แต่ยอดมันอวบกว่าสะเดาไทยเออมันก็เลยอร่อยอ่ะในความรู้สึกอะนะก็ไม่รู้ว่า คืนนี้จะเข้าห้องน้ำอีกกี่รอบเนี่ย หวังว่าคงคงจะได้นอนนะพรุ่งนี้ต้องไปทำงานอีกเนี่ยเออพูดถึงทำงานก็เลิกงานมานี่เหนื่อยเหนื่อยนะดูที่ป้าง่วงง่วงนั่นเนี่ยแต่ป้าไม่ยังป้าพยายามไม่นอนไงไปนอนไปนอนรอบเดียว พูดแป๊บเดียวก็ยาวแล้วนะคลิปเนี่ยนาฬิกาเดินไวนะเวลาเราคุยเนี่ย โอเคนะคะ แค่มาเล่าให้ฟังว่าเออสะเดาฝรั่งทำทำเหตุซะแล้วจ้าสวัสดีค่ะ แค่นี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ